ถ้าเขาไม่เห็นค่าก็ถอยออกมา เราไม่ใช่มาม่าที่จะมีค่าแค่เวลาที่เขาหิว บางคนไม่เห็นค่าในสิ่งที่มี จนกว่าจะเสียมันไป แต่ความจริงก็คือ เขารู้ว่าเขามีอะไร แต่แค่ไม่เคยคิดว่าจะเสียมันไปเท่านั้นเอง อย่าพยายามทำดีกับคนที่เขาไม่เคยเห็นค่าในตัวคุณเลย เพราะต่อให้คุณทำดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ไม่เคยสนใจอยู่ดี การทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าทำผิดที่ผิดเวลาและผิดคน นอกจากเขาจะไม่เห็นค่าแล้ว ยังจะเสียเวลาเสียความรู้สึกเราอีก คนที่รักเราจริงๆก็มี เราควรจะเอาเวลาตรงนี้ไปใส่ใจเขาจะดีกว่า มันมีจริงๆนะ คนที่รักบางคนเพียงแค่เห็นหน้า คนที่เกลียดบางคนเพียงแค่ฟังเขาเล่ามา ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน สุดท้ายเขาก็ไม่เห็นค่า เพราะสำหรับบางคนความดีซื้อใจเขาไม่ได้ ใส่ใจมากไปก็ทุกข์ สงสัยมากไปก็ทรมาน หาก